ขนาดมอนกินคนดีสีสง่า เราชาวประชาร่วมใจกันสร้างสรรค์ ทำความดีถวายองค์ราชัน ขนาดมอนนั้นได้ขึ้นชื่อระบือไกล ต้นตะเคียนสูงเด่นเป็นสง่า เทียนทองเฟื่องฟ้าดูสดใส การเรียนดีกีฬาเด็ดเน้นวินัย ร่าเริง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เด็กอนุบาลก็พร้อมที่จะเดินทางไปทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็จะมา เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนนะครับ
ร่วมแรงร่วมใจพัฒนา การศึกษาดีกีฬาแกร่งกล้าสามัคคี ขนาดมอนสร้างคนสร้างชาติ องอาจเป็น
ตอนนี้ต่างคนก็ต่างขอพรให้ลูกหลานตัวเองนะครับ
ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีณที่แห่งนี้คือโรงเรียนบ้านขนาดมอน
สวัสดียามเช้าครับตอนนี้เวลา6 โมงกว่าๆ6 โมงครึ่งครับ ก็
เร่งเร้า
เด็กๆก็พร้อมแล้วนะครับที่จะเดินทาง ไปทัศนศึกษาครับ
ร่วมแรงร่วมใจพัฒนา การศึกษาดีกีฬาแกร่งกล้าสามัคคี
สวัสดีคุณครูน้องอีกแล้วนะครับ
ขนาดมอนสร้างคนสร้างชาติ องอาจเป็นสง่าราศี
บรรยากาศยามเช้าของเราครับ
ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี ณที่แห่งนี้คือโรงเรียนบ้านขนาดมอน ณที่แห่งนี้
โอเคครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเดินทางได้
ลงรถ
โอเคครับเยี่ยมมากอนุบาลของเรานะครับ พร้อมเดินทางครับตอนนี้เด็กๆก็ได้ชมศาลหลักเมืองของ
คุณจูนค่ะรับบทเป็น
อำเภอขุขันธ์นะครับคุณครูก็ได้แนะนำให้
ครูบูมี่ค่ะรับบทเป็นชิโนบุค่ะครูจูนค่ะรับบทเป็นเซนอิสึค่ะครูไม้นะคะรับบทเป็นทันจิโร่ค่ะครูออยค่ะรับบทเป็นเนสโกะค่ะครูกิฟรับบทเป็นกิวค่ะพี่หนมเค้กค่ะรับบทเป็นคานาโอะค่ะ
ชมนะครับศาลหลักเมืองขุขันธ์นะครับ เดินตามมาเข้าห้องน้ำเร็ว นี้ครูอ้อก็พาลูกๆขึ้นรถนะครับ
อยากลงไปแล้วอ่ะ
เออดูเห็นไหมนี่พวกเปรตลงนี่พวกที่ไม่ทำบุญไม่ทำอะไรสร้างแต่บาปด่าพ่อด่าแม่ โอ้ โอ้ยข่อยห่อนนะ ไปคำชะโนด อ่ะใครจะตี
เพื่อนดี
อ่ะ เข้าแถวเนาะ อันนี้ก็เต้นเก่งนะ ใครตีแล้วส่งให้
ช่วยกันช่วยกันตี
ไปตีไปตี
พอ ลงไปทางโน้น ครับตอนนี้เราก็พานักเรียนมาที่วัดบ้านสร้างเรือแล้วนะครับ สร้างเรืองนะครับ
1 2 3แชะ1 2 3
ครับเด็กๆก็ ตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อุโมงค์แล้วนะฮะครับเด็กๆก็
หนูจ๋าหันหน้ามาหาคุณครูก่อนคุณถ่ายรูปให้ด้วยกัน ซาร่าเอ้ย ซาร่าจ๋า ซาร่ายืนหาหนึ่งสอง พอ
ตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อุโมงค์แล้วนะฮะ
หนูจ๋าหันหน้ามาหาคุณครูก่อนคุณถ่ายรูปให้ด้วยกัน ซาร่าเอ้ย ซาร่าจ๋า ซาร่ายืนหาหนึ่งสอง พ
เด็กเห็นปลาบึกก็ว่าจะปลาฉลามนะครับ ตื่นเต้นนะดูเลย เอามาดูปลาฉลามน้ำจืดแล้วโอ้โหปลาฉลามครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ตอนนี้ก็มาพร้อมกันแล้วอ้าว 1 2 3โอเคไปเดินต่อ เดินต่อครับ นิ่งเลย โอเคครับตอนนี้นักเรียนก็มา ชมทัศนศึกษาศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลศรีสะเกษศรีสะเกษโคเรียมนะครับ โอเคครับนักเรียนนี่พร้อมกัน1 2 3ดังๆ1 2 3 <laughs> ได้แค่นี้แหละ เจอสนามเด็กเล่น โอ้โหสนามเด็กเล่นชนกันเอา มาแล้วครับตื่นเต้นใหญ่เลยเด็กผู้ชาย เดี๋ยวไม่ให้เดินนะครับไม่ให้ข้ามไม่ให้ข้าม ขึ้นไปขึ้นไป ว้าว เข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้ขึ้นทางนี้ลงทางนู้น
ขนาดมอนกินคนดีสีสง่า
อู้ออกมาแล้วเยี่ยมมาก
เราชาวประชา
โอ้เยี่ยมมาก
ร่วมใจ กันสร้างสรรค์ ความดีถวายองค์ราชา
โอ้เยี่ยมมาก
ขนาดมอนนั้นได้ขึ้นชื่อ
โอ้เยี่ยมมาก
ลือไกล
เออเยี่ยมมากเออเยี่ยมมาก
ต้นตะเคียนสูงเด่นเป็นสง่า
เออเยี่ยมมากโอ้โห
เมืองทองเฟื่องฟ้าดูสดใส การเรียนดีกีฬาเด่น
ออกมาแล้วออกมาโอ้โห
เป็นวินัย ร่าเริงแจ่มใส้มีวินัยใฝ่คุณธรรม
โอ ย ว้ายเต็มเต็ม
มอนนั้นเรื่องเรืองรางของเรา
ไม่เหมือนเด็กครับ โอ้โหหลังหักครับ
เร่งเร้าคุณธรรมนำศึกษา
ตูดพัง
ร่วมแรงร่วมใจพัฒนา
เด็กมันนั่งได้ไงนั่งได้
การศึกษาดี ใจกล้าสามัคคี
ไปดูปลา
ขนาดมอนสร้างคนสร้างชาติ องค์อาจเป็นสง่าราศี ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี หน้าที่แห่งนี้คือโรงเรียนบ้านขนาดมอน มอนนั้นเรื่องเรืองรางของเรา เร่งเร้าคุณธรรมนำศึกษา ร่วมแรงร่วมใจพัฒนา การศึกษาดีกีฬาแกร่งกล้าสามัคคี ขนาดมอนสร้างคนสร้างชาติ องค์อาจเป็นสง่าราศี ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี หน้าที่แห่งนี้คือโรงเรียนบ้านขนาดมอน หน้าที่แห่งนี้คือโรงเรียนบ้านขนาดมอน